สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับเซลล์เกตนะคะ วันนี้เซลล์เกตจะพามารีวิวรถ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง จี ตัวท็อปนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้รถสวยสภาพเดิม รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ที่ร้านเราขายถูกมากค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ เน้นเป็นทรงใหญ่แต่เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้แนะนำเลยค่ะ รูปทรงของตัวรถของเจ้า TOYOTA YARIS นะคะ จะเป็นรูปทรงของ แฮชแบ็ก ก็คือเป็น ห้า ประตูนะคะ ซึ่งสามารถโดยสารกว้างขวางและสามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ไม่เลือกเพศนะคะ เพราะว่าเหมาะสมได้ได้ทุกเพศเลย เป็นรถทรงที่ไม่หวานแล้วก็ไม่ดุดันจนเกินไปนะคะ ออปชั่นภายในนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกที่ปรับไฟฟ้าและกระจกมองข้างนะคะ ส่วนตัวปุ่มสตาร์ทนะคะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นรุ่นปุ่มกด push start นะคะ ใช้งานได้สะดวกสบาย แล้วก็มีปุ่ม control ที่พวงมาลัยสามารถปรับใช้งานได้ตรงพวงมาลัยสะดวกสบายในการขับขี่นะคะ คันนี้ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะคะ เป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านไม่มีการปรับสามารถเช็คได้นะคะ ซื้อแล้วสามารถเช็คได้เลยนะคะ รับประกัน ถ้าสมมติว่าทางร้านมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการย้อมแมวขายนะคะ ถ้าเช็คแล้วว่ารถคันนี้เคยมีอุบัติเหตุเคยชนมานะคะ ลูกค้าขับเข้ามาคืนที่ร้านเลยนะคะ ที่ร้านยินดีรับคืนนะคะ ถ้าสมมุติว่าคันนี้ลูกค้าดาวมา หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านจะคืนเงินหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทให้นะคะ และแถมค่าเสียเวลาให้กับลูกค้าอีก หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ เรากล้ารับประกันให้ขนาดนี้เลยค่ะ รถที่ร้านเรานะคะ ต้องบอกว่าเรามีการตรวจเช็คสภาพให้ก่อนส่งมอบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตรวจเช็คระบบทุกอย่างให้ใช้งานได้ปกติก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ และยังมีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ TOYOTA YARIS คันนี้นะคะ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เพราะที่ร้านเรามีบริการทำสัญญาให้ถึงที่และส่งรถให้ด้วยนะคะ ซื้อง่ายนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งวันก็ทราบผลอนุมัตินะคะ ถ้าเอกสารครบภายในวันที่ทำสัญญานะคะ
พี่จะเปิดนานแล้วเนี่ยพี่ว่ามัน
และสำหรับลูกค้านะคะที่
ถูกหรือเปล่าคันนี้นะมันไม่บอกสักที
ซื้อคันนี้ไปนะคะ รับทันทีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะคะ พิเศษเลยนะคะสำหรับโปรเดือนนี้ค่ะ